นะคนต่างประเทศครับ แต่มารับลูกเลยครับ แล้วไปคบกับเขาได้ยังไงครับกูจะรู้เหรอครับ มึงถามแบบโง่ๆนะครับแบบปัญญาอ่อนเลยนะแล้วไปคบทำไม เมื่อก่อนมันไม่รู้ไงว่ามันเลวมันชั่วอย่างนี้ไง ไอเดชา <laughs> โชว์โง่อีกแล้วมึงน่ะโชว์โง่ครับ นะมึงจะรักใครชอบใครแต่อย่าไปโชว์โง่ขนาดนั้นครับ นะไปคบได้ยังไงครับถ้ารู้ว่าเขาไม่มีจริยธรรมครับ ทำผิดจริยธรรมที่เอาคลิปมาปล่อยมาอะไรครับท่านผู้ชม นะแล้วไปคบเขาทำไมตั้งถามกูไม่รู้ไง กูนึกว่ามันเป็นเวียเหมือนกับเมียมึงน่ะแหละครับกูจะรู้เหรอว่า มันชั่วมันเลวครับมันมาเลวมันชั่วทีหลังครับยกตัวอย่าง นะครับนะ ก็เหมือนกับเพื่อนเราเนี่ยเราก็ไม่รู้ครับเราก็คิดว่ามันคนดีครับ นะแต่มันมาหักหลังเราทีหลังเนี่ยครับคุณจะมาบอกว่าคบมันทำเอากูไม่รู้ไงเมื่อก่อนกูก็นึกว่ามันเป็นคนดี นะครับก็เหมือนกับคนกู้เงินพวกเราครับท่านผู้ชม เราก็บอกว่าเขาเป็นคนดีกู้ไปเขาไม่จ่าย นะแล้วจะมาถามบอกว่ามึงให้มันกู้ได้ยังไงมึงก็พูดได้สิครับไอ้เดชา ปัญญาอ่อนมึงน่ะ <laughs> ขี้ข้าจตุพรครับ นะขี้ข้านกเขาพวกมึงนะไม่แค่นั้นครับ มาด้อยค่าได้ยังไงครับท่านทักษิณนะครับ นะท่านก็บอกว่าคนที่ไม่มีเหมือนศาลรัฐธรรมนูญไม่มีจริยธรรมนะคุณจะมาตัดสินเรื่องจริยธรรมได้ยังไงครับ นะเห็นหรือยังครับ นะอย่างคุณจะไปฟังธรรมนะครับ คุณจะไปฟังธรรมกับพระผู้ใหญ่ครับ เห็นไหมตามมีข่าวคุณจะกล้าไปฟังธรรมไหมครับ ในเมื่อเขาไม่มีคุณธรรมนะครับ ไม่มีศีลนะพระไม่มีศีลพระศีลตก คุณจะไปนั่งกราบไหว้ได้ยังไงครับนะถ้าเขารู้แต่ท่านทักษิณไม่รู้เขาก็ต้องคบสิครับ นะทุกคนมีสิทธิ์นะครับที่จะเจอปัญหาแบบนั้นครับแต่อย่ามาด้อยค่าครับอย่ามาโชว์โง่ครับจุกรูจุกรูอย่ามาโชว์โง่ครับ โอ้ครับคุณไม่รู้เรื่องการเมืองคุณอย่ามาพูดเลยครับเรื่องกฎหมายคุณก็ว่าไปครับแต่การเมืองอย่ามาโชว์โง่ครับไม่รู้เรื่องนะครับ ถ้าคุณรู้เรื่องคุณก็เล่นงานเนี่ยเนี่ยเดชา มึงเคยพูดไหมครับ สองหัวมึงเคยพูดไหม <laughs> เคยเกาะติดไหมเขากระโดงมึงเคยเกาะติดไหมไอเดชา <laughs> ผมไม่อยากจะบอกว่าควายหรอกครับ แต่ผมจะบอกว่าน้องควายครับนะ <laughs> เก่งครับ เอานี่เก่งนะครับแต่ไม่ได้เรื่องนะ ประชาชนเอาไปต่อยอดเอาไปประโยชน์ไม่ได้ นะทีหลังถ้ามึงจะพูดนะมึงก็ต้องนะครับมึงต้องหาข้อมูลมาดีกว่านี้ครับ มึงจะมาบอกว่าโอ้ยคบได้ยังไงโอ้โหครับมึงพูดคำนี้มึงก็โง่แล้วครับ เดชาโง่แล้ว ไปไม่เป็นมึงน่ะนะครับไปเรียนรู้ใหม่ครับอยากจะพูดเรื่องการเมืองไปเรียนรู้ใหม่ครับ นะ อะไรที่มันจะน่าเล่นหลายๆเรื่องครับอย่างเรื่องศาลรัฐธรรมนูญยุติปฏิบัติหน้าที่มึงเล่นดิสิครับ นะถ้ามึงแน่จริงมึงเล่นเดี๋ยวมึงเล่นเหมือนกูสิครับ นะนี่นะคือปัญหาของประเทศมึงยังไม่รู้ปัญหาของประเทศเลย มึงจะคิดว่าชินวัตรเป็นปัญหาของประเทศควายเท่านั้นแหละครับคนที่คิดว่าชินวัตรคือปัญหาของประเทศครับ คือความไม่ปลอดภัยของประเทศเหมือนกับไอ้คางคกจตุพรที่มันพูด ไม่ปลอดภัยครับมึงจะปลอดภัยได้ยังไงกัญชามึงไม่ได้ดูดไง นะน้ำกระท่อมผสมเบียร์มึงไม่ได้แล้วไงเขาห้ามแล้วไง มันจะปลอดภัยพวกมึงได้ไงยาบ้าเขาก็ปราบไงเห็นไหมภูมิธรรมเข้ามายังไม่ถึงเดือนเลยครับ ถล่มทลายครับนั่นคือของจริงมันจะเป็นอย่างนั้นครับ10 ปีที่แล้วนะครับพวกมึงนะครับทำอะไรล่ะ นะไอเดชาพูดหน่อยดิ เขากระโดง ไอ้น้อง <laughs> โอ้เราก็ติดตามมันอยู่นะครับเมื่อก่อนเราก็ติดตามแต่ว่ามันโอ้โหครับ นะ แต่ถ้าพูดเรื่องนะครับนะมือปราบนี่งอบแงบงอบแงบงอบแงบครับไม่กล้า นะครับแม้แต่เรวัตยังไม่กล้าเลยครับนะไม่กล้าเลยไม่รู้ว่ามันเป็นใครมาจากไหนครับไอ้มือปราบคนนั้น ผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะงอบแงบงอบแงบนะครับไม่กล้าพูดไม่กล้าพูดเต็มปากไง นะครับนะกูนี่กูตัดหนักครับเพราะว่ากูรู้จริงไงกูรู้สันดานมันไง นะเห็นหรือยังครับมึงเอาหน่อยครับ นะคนโกงชาตินะครับที่ดินเขากระโดงเนี่ยนั่นครับทนายหน้าที่ของมึงเดชามึงจะต้องจัดการสวหัวอย่างนี้ครับอ้างยี่ซ่องโจรนี่ครับ นะกูไม่เห็นมึงขุดคุยอะไรเลยครับไม่เคยพูดนะตึกสงสตึกสตงถล่มอย่างนี้ครับเรือดำน้ำไม่มีเครื่องอย่างนี้ กูไม่เห็นมึงเอามาพูดเรื่องนี้เลยครับ นะกูถึงบอกว่าอย่าไปให้ราคามันครับท่านผู้ชมอย่าไปให้ราคาทนายนะครับทนายหิวแสงครับหิวแสง นะครับนะมีอะไรล่ะครับ นะพูดก็มันพูดเต็มปากเลยครับเดี๋ยว ถ้าบอกว่านะมือปราบ <laughs> กูขำว่า <laughs> จบแล้วครับ เดชาจุกรูจุกรูนะครับ นะนี่แหละครับถึงเป็นนกเขาครับไม่ใช่นะครับนะไม่ใช่เป็นนกของกระดือไม่ใช่เป็นนกของตัวเองครับเห็นหรือยังครับท่านผู้ชมนะขอบคุณนะครับ ท่านหน่วย <laughs> ผมไม่เข้าใจครับนะมึงเคยพูดไหมเรื่องรัฐธรรมนูญมึงก็ไม่เคยเรื่องสวอ้วนนะครับโดยเฉพาะสำคัญมากเลย นะมึงกล้าไหมถ้าไม่กล้ามากูจะสอนมึง เรื่องการบ้านการเมืองเรื่องการปกครองเรื่องประชาธิปไตยเรื่องรัฐศาสตร์นิติศาสตร์นะครับเรื่องหลักกฎหมายครับ Civic law common law ครับหลักการปกครองครับนะจารีตประเพณีครับนะประชาธิปไตยคอมมิวนิสต์มึงมานะครับนะ <laughs> ลัทธิมาร์กก็มาสิครับลีนินมากูจัดให้มึงได้หมดครับ นะถ้ามึงแน่เจ๋งมึงก็ต้องออกมาในรูปแบบว่านะมึงก็รู้นะครับว่าอุปสรรคปัญหาการเมืองไทยคือประเทศไม่เป็นประชาธิปไตย มึงยังไม่รู้เลยปัญหาของประเทศ นะ มึงยังไม่รู้เลยปัญหาเป็นที่องค์กรอิสระ นะไม่รู้ครับ นะแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าประเทศไทยมันจะเจริญรุ่งเรือง เหมือนกับนานาประเทศมึงก็ยังไม่รู้อีก นะมึงยังไปโอ้โหครับ นะไปคบได้ยังไงทักษิณไปคบได้ยังไงตั้ง30 ปีถ้าคนไม่มีจริยธรรมเขาเพิ่งรู้ไง นะเขาเพิ่งรู้ความชั่วมันเพิ่งมานะครับ เพิ่งมาผุดไงครับเมื่อก่อนเราจะไม่รู้เหรอครับ นะแสดงว่านะครับพูดทีก็โน่นข้ามประเทศครับพูดทีก็ข้ามพม่าพูดทีก็ข้ามประเทศครับพวกมึงนะครับนะเอาใจประเทศอื่นเหมือนกับสื่อบางช่องเห็นไหมครับ เอามารีรันเลยนะ ผู้นำต่างประเทศคนนี้ครับนะแม้แต่ขี้มันยังมาออกเลยครับนั่งขี้มันยังมาออกเลยนอนอยู่นอนกลอยู่มันก็ยังมาออกครับ นะสื่อบางช่องนะครับนะเป็นทาสขี้ข้ารับใช้นะครับ เพราะว่าพวกมึงเนี่ยหาแดกกับพวกเทาๆครับสื่อพวกนี้นะ กูจะจัดจำพวกเลยว่าพวกมึงเนี่ยหาแดกกับพวกเทาๆ หาแดกกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกลวงคนไทยครับหลอกลวงชาวโลกครับ นะแม้แต่นะครับ คำเขายังไม่เอาเลยครับแต่พวกมึงยังเป็นขี้ข้าลูกหาบเลยผมไม่เข้าใจครับ นะถ้าท่านทักษิณไม่ปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับอย่างเดียวเนี่ยครับ เขาก็ไม่ลำบากอะไรนะเขามีแต่เพื่อนครับ นะแต่เขา ยอมไม่ได้ครับที่ไอ้ลูกหลานเรานะครับโดนหลอกไปใช้แรงงานครับ ทำไม่ได้เป้ามันก็เอากระบองไฟฟ้าช็อตครับ นะเอาไฟฟ้าช็อตว่าวันนี้มึงต้อง หลอกคนไทยนะครับหลอกต้องได้เงินนะครับภายในอาทิตย์นี้มึงต้องได้นะครับล้านหนึ่งนะอย่างนี้มันทำไม่ได้ทำไงครับ ลูกหลานเราก็โดนหลอกครับ นะแสดงว่าคุณพอใจอย่างนี้เหรอจุ๊บ <laughs> พอใจอย่างนี้แหละครับ นะเห็นหรือยังครับเพราะว่า นะครับสวนี่คุณก็ต้องเข้าใจสิครับทุกผู้นะคุณไม่เห็น ภัยอันตรายต่อความมั่นคงในการปกครองในระบอบประชาธิปไตยประเทศชาติเลยหรือครับ นะว่าสวมันมีอำนาจในการแต่งตั้งครับ นะแต่งตั้งองค์กรอิสระทุกตัวครับ แม้แต่กสทช.ครับเห็นไหมครับ เงินที่มันอยู่ในถังขยะ12 ล้านเงินอะไรครับ นะกล้วยหัวคิวครับเห็นหรือยัง นะครับก็เหมือนนี่ครับองค์กรนี้ครับถือว่ามาเฟียประเทศเลยนะครับ ถ้ามีนะครับกลุ่มทุนเขารวมกันพวกยาบ้ายกตัวอย่างครับ ผมอยากจะขายยาบ้าครับท่านนะท่านเอากี่กิโลครับ <laughs> ล้มให้หน่อยครับทักษิณอุ๊งอิ๊งอย่าเอาไว้ครับล้มให้หน่อยเห็นไหมมันผูกขาไว้แล้ว เห็นหรือยังครับ เอากี่กิโลท่านเดี๋ยวผมจัดให้9คนเนี่ยนะ เอากี่กิโลผมจัดให้หมดครับนี่ครับมันอันตรายนะครับ เขาถึงบอกว่ามันต้อง มันต้องคนส่วนใหญ่ซื้อเสียงก็ซื้อยาก นะอย่าง เลือกตั้งเนี่ยครับคน70ล้านคนคุณจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อเสียง แต่ถ้ามาซื้อตรงนี้ครับมันง่าย นะครับนะมันง่าย นะครับอ้าวกูแก่แล้วเว้ย <laughs> กูแก่แล้วนะกูเอาไว้ก่อนเว้ยกูติดคุกกูก็70แล้ว มันคิดไปได้หลายอย่างนะครับท่านผู้ชม70แล้วเดี๋ยวก็ได้นะครับได้ลดโทษ นะครับ เห็นหรือยัง อันตรายมากครับพี่น้องคนไทยครับ9ตัวนี่อันมาก ในมุมมองของผมนะแต่คนอื่นไม่รู้นะแต่ถ้าเป็นทนายนกเขาไม่รู้นะ <laughs> แต่ผมเนี่ยว่าอันตรายมาก นะครับนะกล้วยเท่าไหร่เขาโยนใส่หมดครับ เห็นหรือยัง นะครับอันดับแรกก็ต้องนะครับให้หยุดบารมีไว้ก่อนครับมันจะกิน2ต่อกิน2เด้งได้เลยนะครับท่านผู้ชมกินยังไงครับ มันก็ส่งคนมาเจรจากับอุ๊งอิ๊งได้นะครับอุ๊งอิ๊งว่าไง <laughs> ผมมีทางออกให้คุณนะ แต่ ผมต้องดูแล เยอะนะครับ ดูแลลูกน้องผมเยอะนะ ท่านอุ๊งอิ๊ง เห็นหรือยังครับมันสองเด้งเลยครับ นะทางนู้นก็รับทางนี้ก็รับครับ นี่คือมาเฟียประเทศถ้าเรายอมมันเนี่ยครับ ประเทศเราจะหายนะ ปัญหาของประเทศจะไม่ได้รับการแก้ไขประเทศชาติเดินไม่ได้ ผมถึงบอกว่ามันต้องสะสางมันต้องสังไงนาผมขอฝากนะครับ สภาผู้แทนราษฎรครับคุณเป็นตัวแทนของประชาชนคุณทำได้ครับ คุณจะยกเลิกคุณจะทำอะไรก็ทำไป คนพวกนี้ครับเป็นขี้ข้าประชาชนเหมือนพวกคุณนั่นแหละครับ ถ้าคนใดกินเงินภาษีประชาชนคือขี้ข้าประชาชน นะเห็นหรือยังครับ นะอย่าไปคิดว่ามันเป็นนายครับมันเป็นขี้ข้าครับ นะขนาดวีระนะครับธีรพัฒน์ยังถามนะครับ นะเป็นไง <laughs>